สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้มีข่าวให้ได้ชื่นใจหน่อยครับเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับกับตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับ เอ่อเรื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกมันแรงขึ้นนะครับเรื่องของแพทริค ดอร์กูนะครับแพทริค ดอร์กูแหมผมจะไปเจเรมี่ ดอร์กูของซิตี้ดูดูสิยังไม่ทันได้พากย์ก็ชื่อชื่อจะสับสนละแพทริค ดอร์กูนะครับ แบ็กของเลเช่นะครับ เอ่อต้องบอกว่าจุดที่น่าสนใจคือเป็นเป็นเรื่องที่ถ้า ถ้าเราตามเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ย เอ่อเรื่องตำแหน่งแบ็กซ้ายจะเป็นตำแหน่งที่ผมเชื่อว่าแฟนผีทุกคนน่าจะรู้ดีเนาะนะครับ ว่ามันเป็นตำแหน่งที่สาหัสที่สุดนะครับ คือก่อนหน้านี้ถ้าจะให้เวทน้ำหนักแบ็กซ้ายกับกองหน้าอาจจะมาพอๆกันนะครับแต่ตอนนี้โอเคถ้ามันมีตังค์เท่านี้ซื้อได้เท่านี้แบ็กซ้ายมาก่อนครับ และมีข่าวว่าแมนยูนั้นกำลังเดินเครื่องนะครับในการเจรจาไปซื้อเอาแพทริค ดอร์กูจากเลเช่ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าเรามาประเมินนะครับแล้วก็มาดูความสามารถว่าตัวความอายุน้อยนะครับของดอร์กูแล้วเนี่ย เอ่อถ้ามาแล้วเล่นได้ถือว่าน่าจะเป็นความต่างครับ แต่ต้องบอกว่าคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้ยืนยันยังไม่ได้การันตีแม้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อกันสำเร็จลุล่วงแล้วเนี่ยผมก็ขอยังไม่พูดอะไรครับเพราะเอาเข้าจริงก็ว่าตามตรงว่าด้วยความที่ไม่ได้มีโอกาสได้ตามซีเรียนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปดูทางช่องทางธรรมชาติอะไรด้วยนะครับ ก็ไปตามดูเพียงแค่พวกจังหวะลูกยิงจังหวะไฮไลท์จังหวะอะไรต่างๆนะครับของเจ้าตัวมีแอสซิสต์แล้วก็มีประตูด้วยนะครับในซีซั่นนี้กับเลเช่นะครับ ถือว่าเป็นแบ็คตรงตามโจทย์ของการเล่นวิงแบ็คฮะ คือตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งที่แมนยูเจอก็คือว่าแบ็คที่มีไม่ใช่ character ของผู้เล่นวิงแบ็คนะครับเป็น character แบบฟูลแบ็คทั้งดาโลรวมถึงนูแซมมาสลาอุยด้วยครับ ดังนั้นความปราดเปรียวในรูปแบบของการเล่นวิงนะครับเล่นวิงแบ็คเนี่ยระบบหลังสามเนี่ยจะต้องสามารถขึ้นสุดลงสุดได้นะครับสามารถแปลงร่างตัวเองเป็นเป็นปีกก็ได้นะครับแล้วก็ยังต้องแปลงร่างตัวเองมาเป็นแบ็คเกมรับนะฮะมันเป็นสอง สอง character ในผู้เล่นเดียวนะครับนี่คือความยากและทำให้ ยุคของอโมริมเนี่ยยังไงเสียมารับงานกลางทางแบบนี้ถ้าไม่มีวิงแบ็กมาเติมก็ไม่ประสบความสำเร็จครับจนกว่าจะประกอบร่างได้สำเร็จนะครับ คราวนี้มาคุยซะหน่อยนะครับว่าเออแพทริค ดอร์กูเป็นใครจะช่วยให้วิงแบ็กฝั่งซ้ายของแมนยูเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้ผมขยายความให้ฟังนะครับเทียบกับดาโลเทียบกับมาเลเซียหรือแม้กระทั่งว่าเทียบกับลูกชอที่เจ็บอยู่ตอนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงคลิปนี้เดี๋ยวผมจะส่งท้ายด้วยกันอยากจะแชร์กับทุกคนครับว่า ความยืดหยุ่นของรูเบนอโมริมนะครับอาจจะอาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วครับเวลาแก้เกมเพราะว่ารู้สึกหลายเกมแล้วนะครับว่าการแก้เกมของเขาเนี่ยเขายังยึดมั่นถือมั่นในระบบ สาม สี่ สาม ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผิดนะผมยังสนับสนุนระบบนี้ของอโมริมเหมือนเดิมยังพูดเหมือนเดิมเป๊ะคือ ยังไงถ้าจะมาทางนี้ผมก็จะไปด้วยกันกับ สาม สี่ สาม ของอโมริมเพียงแต่ ช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานช่วงท้ายเกมช่วงต้องปรับ เฮ้ยมันอาจจะมีอะไรที่ต้องที่ต้องไม่ใช่การยืนหลังสามและเพราะอะไรเดี๋ยวคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับมาคุยกันครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันเช่นเคยนะครับฝากร้านค้าของ Warrix ด้วยนะครับใครสนใจเสื้อ Oversize ของ Warrix นะครับกับเสื้อทีมชาติไทยนะครับใส่ได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องใส่ไปเชียร์ทีมชาติไทยก็ก็อย่างเดียวนะครับยังสามารถใส่ใส่ในแบบไลฟ์สไตล์ประจำวันได้ด้วยใครสนใจนะครับเข้าไปในลิงก์ที่ผมปักเอาไว้ให้นะครับด้านซ้ายล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วผมแปะเสื้อของฟุตบอลไทยลีกไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้แปะเสื้อของทีมเมืองทองนะครับสวยนะครับในซีซั่นล่าสุดใครสนใจเข้าไปในลิงก์ที่ผมปักไว้ให้นี้ได้เลยนะครับด้านซ้ายล่างของจอนะฮะ อ่ะมาครับทุกท่านครับ เริ่มกันที่เรื่องของแพทริค ดอร์กูครับเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ เอ่อดอร์กูเนี่ยเป็นแบ็คดีกรีทีมชาติเดนมาร์กนะครับอายุแค่ยี่สิบเองนะครับ คืออาโมริมต้องบอกว่าจะบอกว่าอาโมริมให้สัมภาษณ์ไม่ใช่คือผมจะบอกว่าเป็นแบ็คที่ตรงสเปคนะครับเป็นแบ็คตรงสเปค ถ้าไป ดูสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ดอกูจะมาเติมในสิ่งที่ขาดคือ คือถ้ามาย้อนดูตัวเองเนี่ยต้องบอกว่า สิ่งที่ขาดของแมนยูคือแมนยูไม่มีแบ็คปราดเปรียวครับไม่มีแบ็คแบบพวกเป็นแบ็คสายพุ่งแบ็คปราดเปรียวแบ็คแบ็คคล่องแคล่ว ที่จะมาเล่น แปลงโฉมตัวเองมาเล่นวิงแบ็คได้นะครับ คือถ้าจะเล่นในระบบวิงแบ็คเนี่ยแบ็คสองข้างมันต้องปราดเปรียวว่องไว เอาแบบเอาแบบอะไรดีเอาแบบวูฟก็ได้อะถ้าแบบวูฟเนี่ย เราจะเห็นเนลสันเซเมโดนะครับอ่ะช่วงแรกๆที่เขามาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะดูเป็นบ่อเนาะนะครับอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อาจจะดูแบบ อะไรวะเนี่ยนะครับของปลอมนี่ว่านะครับคือเขาก็ไม่ได้ขนาด high class นะครับไม่ได้ขนาดแบบโอ้โหแบบ จี๊ดจ๊าดจัดจ้านขนาดนั้นแต่เขาจะเป็นแบ็คที่มีความปราดเปรียวว่องไวสามารถเติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วผมย้ำอีกทีนึงนะครับสามารถเติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วซึ่งมันสำคัญมากๆสำหรับการเล่นระบบหลังสามแบบนี้เอาแค่อย่างเนลสันเซเมโดก็ได้ครับนี่ก็คือ แบ็คในระบบวิงแบ็คนะครับ เอ่อทางซ้ายของวูฟอย่างอัตโนรีนี่ก็ใช่นี่ก็แบ็คในระบบวิงแบ็คสามารถขึ้นไปเติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ต้องลงมาเล่นเกมรับได้ด้วยนะนะครับสำหรับวิงแบ็ค หรือถ้าให้ผมฉายภาพอีกต่อเนื่องอย่างมิลอสเคอร์เคสนะครับ โอเคแม้ว่ากับบอร์นมัธเขาจะไม่ได้ยืนในระบบวิงแบ็กก็ตามแต่เราจะเห็นโดยศักยภาพความปราดเปรียวความว่องไวจังหวะการเติมขึ้นมาเล่นเกมรุก นี่คือความเด่นของมิลอสเคอร์เคสนะครับเนี่ยกลุ่มเหล่านี้นะครับคือกลุ่มระบบที่ แบ็กที่สามารถตอบโจทย์การเล่นหลังสามในแบบการเล่นวิงแบ็ก ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาย้อนดูตัว แมนยูไม่มีเลยต้องใช้คำว่าไม่มีเลยครับ ใกล้เคียงสุดตอนนี้คือนุสแซมาสราอุยแต่ผมต้องบอกว่ามาสราอุยก็ไม่ใช่ ดังนั้นเราจึงจะเห็นว่า ในบางเกมมาสราอุยก็ไม่ตอบโจทย์ในบางเกมมาสราอุยก็จะดูเหงาเหงาดูเสื่องๆ คุณขึ้นไปเล่นเกมรับคุณขึ้นไปเล่นเกมรุกได้แต่เกมรับ คุณลงมาแล้วคุณจะประจำหน้าที่ไม่ทันนะครับการสอดซ้อนอาจจะโอเค ตัวซ้อนทางขวาอย่างมาไตเดอลิกอาจจะมาปิดไม่ทันหรือนุสแซมาสราอุยเวลาขึ้นไปเล่นเกมรุกอาจจะใช้พละกำลังไปกับเกมรุกแล้วเวลาต้องลงมาเล่นเกมรับลงไม่ทันมีปัญหากับการสปรินต์ตามปีกของคู่แข่ง หลายครั้งหลายเกมจึงเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้นี่คือแบ็คที่ดีสุดของแมนยูเท่าที่จะมีตอนนี้นะครับ ดาโลไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับอันนี้ดูกันอยู่แล้วก็ไม่ใช่นะครับ เอ่อไปดูสำรองบ้างล่ะ มาเลเซียกับลุคชอนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเป็นลุคชอสมัยที่ลุคชอร่างกายยังแบบเปรี้ยเปรี้ยเปรียวเปรียวปราดเปรียวกว่านี้ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บลุคชออาจจะเป็นแบ็คที่ตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับการเล่นวิงแบ็ค แต่ผมพูดได้เลยครับลุคชอหายเจ็บกลับมาก็เล่นวิงแบ็คไม่ได้ ตำแหน่งที่จะใช่ของลุคชอก็คือเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายไปสลับกับมาร์ติเนสถ้าหายเจ็บกลับมานะครับ แต่เร็วมาเลเซียที่น่าจะดูปราดเปรียวที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าก็ไม่ได้เป็นแบ็คที่จัดจ้านขนาดนั้นไม่ได้เป็นวิงที่จัดจ้านขนาดนั้น วิ่งได้ขึ้นได้แต่ไม่ได้มีทักษะที่ดีเดย์ขนาดนั้น ครอสก็ไม่ดี เล่นร่วมก็ไม่เกิดสุดท้ายอโมริมก็ไม่เอาก็ต้องบอกตามตรงก็กระเด็นหลุดออกไปเป็นสำรองก็กลายเป็นดาโลคือแบ็คตัวจริงวิงแบ็คตัวจริง นี่คือปัญหาที่ ที่ทำให้เกมริมเส้นของแมนยูมันมันกลายเป็นแบบนี้ จากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบเดิมหรือ สี่ สาม สาม แบบเดิมที่ใช้ปีกอาชีพเป็นตัวเล่นฟูลแบ็กก็คือฟูลแบ็ก นึกออกไหมฮะ ปีกก็คือปีกฟูลแบ็กคือฟูลแบ็กปีกก็จะเป็นกานาโชเป็นแรชฟอร์ดเป็นอามัดเป็นอันโตนี่อะไรว่าไปปีกคือปีกคือทำหน้าที่ปีก แต่คราวนี้มันกลายเป็นระบบ สาม สี่ สาม แล้วระบบมันมันมันต่างกันไปเยอะครับมันต่างกันไปเยอะ แล้วกลายเป็นว่า พอหมุนตำแหน่งพอจับวางลงมาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเป็นรูโบที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีวิงแบ็กที่ตอบโจทย์ เพราะทีมไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อระบบ สาม สี่ สาม แล้วจะมารื้อทำไมดังนั้น จึงต้องบอกว่าแมนยูจะต้องควานหาและต้องเติมผู้เล่นอีกหลายตลาดหลังจากนี้ซึ่งมันจะต้องเริ่มจากมกราคมเกริ่นมานานครับเกริ่นมานานอ่ะเกริ่นมานานเข้าเรื่องแพทริกโดกู เป็นใคร ทีมชาติเดนมาร์กอายุยี่สิบนะครับ เจ้าตัวเล่นอยู่กับเลเช่ครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแบ็คที่มีเปอร์เซ็นต์การเติมขึ้นมาเล่นเกมรุกสูงมากนะครับของเหล่าบรรดาแบ็คในยุโรปนะครับ เอ่อ เจ้าตัวลงเล่นไปยี่สิบนัดในซีอาร์ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับโดกูครับแล้วก็ เอ่อมีทั้งประตูแล้วก็มีทั้งแอสซิสต์ด้วยนะครับมีไป เอ่อสามประตูแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์ใน ซีเรียอาครับ ถือว่า ถ้าไปดูจากวิธีการเล่นก็น่าสนใจครับเพราะอโมริมจะต้องตามหาแบ็คที่ช่วยเล่นเกมรุกได้ แบ็คที่ขึ้นไปเล่นร่วมกันกับตัวเบอร์สิบข้างบนได้นะครับถ้าณที่นี้หมายความว่า ถ้าดอกูมาแล้ว เล่นวิงแบ็คฝั่งซ้ายจะต้องขึ้นไปเล่นร่วมด้านหน้ากับบรูโน่ เฟร์นันเดสได้นึกออกไหมฮะ คือหันมาซ้ายแล้วจะต้องเจอการ sprint ของดอกูเราลองนึกภาพครับ เอ่อแมนยูตอนนี้ไม่มีแบ็คที่ sprint แบบนั้นไม่มีแบ็คที่เติมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ฟากขวาอามัดได้บอลก็เป็นอามัดอ่ะก็อามัดก็จะต้องเลี้ยงที่แต่ฟูลอ่าวิงแบ็คไม่มาวิงแบ็คขวาไม่มามาสราอุยไม่มา หรือมาก็มาช้าไอการที่จะโจมตีใส่คู่ต่อสู้แบบเร็วๆมันเลยไม่เกิดหรือถ้าเกิดมันจะเกิดเพราะตัวของอามัดเอง แต่ไม่ได้เกิดเพราะการส่งเสริมกันด้วยระบบเล่น สาม สี่ สาม ไม่ได้เกิดเพราะการส่งเสริมกันด้วยระบบวิงแบ็กแบบนี้ ดังนั้น การมาของดอกูจึงจะสร้าง เรียกว่าความแตกต่างจาก แบ็กที่มีนะตอนนี้สร้างความแตกต่างจากดาโลสร้างความแตกต่างจากมาเลเซียหรือแม้กระทั่งลูกชอก็ตามที่อยู่กราบซ้ายนะครับ ดอกูถ้าได้มา ผมไม่กล้าไปฟันธงชัวร์หรอกนะครับเพราะไม่เคยดูเต็มเกมนะครับไปตามดูแค่ ผลงานของเจ้าตัวที่มีถูกตัดไว้ในออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าเรียกว่าอะไรดี ไม่สามารถเอาเอาทักษะอะไรเหล่านี้นะครับ แล้วจะมาการันตีบอกว่าจะจะแมทช์กับ หรือว่าจะเล่นได้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เพราะเราเห็นหลายต่อหลายคนแล้วนะครับที่อายุน้อยๆนี่อายุแค่ยี่สิบนะดอกูย้ายข้ามฟากมาแล้ว ก็อาจจะต้องใช้เวลาเดี๋ยวก็จะมีคำเดิมๆก็คือใช้เวลาในการปรับตัวให้เวลาน้องหน่อยแต่ตอนนี้แมนยูไม่ต้องการการปรับตัวครับ ไม่ต้องการการปรับตัวต้องการใครบางคนที่เข้ามาแล้วเติมเต็มด้วยพละกำลังความสดแบบนี้นะครับซึ่ง แฟนผีต้องตามมันครับถ้าเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย ก็จะบอกว่าสตุ้งสตางค์อาจจะใช้ไม่มากอาจจะประมาณสักสามสิบกว่าล้านไม่เกินสี่สิบก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าค่าตัวสุดท้ายถ้าดีลกันสำเร็จแล้วจะไปจบตรงไหนอย่างไรนะครับก็มีโอกาสครับที่ ดอกูนั้นจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะครับมีข่าวล่าสุดว่า ทีมเจรจาซื้อขายของแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะบินไปที่อิตาลีนะครับเพื่อพูดคุยกับตัวแทนของดอกูในสัปดาห์นี้เลยนะครับแล้วก็อโมริมไฟเขียวสำหรับดอกูเพราะมองว่าเป็นแบ็กซ้ายที่คุณสมบัติตามต้องการอันนี้อ้างอิงจากฟาบริโซโรมาโนนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดแล้วก็แถมมีภาพของเอเย่นเหมือนกับเช็คอินที่ที่แมนเชสเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นก็มันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับตลาดมกราคมนี้เราตามกันในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับนะฮะหลังจากนี้ แมนยูซื้อเบอร์ใหญ่ๆซื้อพวกประเภท จ่ายแพงๆแล้วก็ชื่อเสียงเบอร์ใหญ่ๆไม่รอดครับ ไม่มีใครมาด้วยหนึ่งไม่มีใครมาด้วยสองไม่มีตังค์ซื้อนะครับแล้วก็สามคือมันไปมันไปกันยังไม่ได้ตอนนี้แมนยูต้องกลับมา reset สร้างทีมอะไรใหม่แบบนี้นับหนึ่งจากตลาดมกราคมเอาวิงแบ็กซ้ายมาก่อน ให้ได้มีวิงแบ็กซ้ายเล่นขาซ้ายแล้วก็ซ้ายที่เล่นแบบวิงแบ็กก็ตอบโจทย์ก็น่าจะ พาให้อะไรอะไรดีขึ้นเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันในสนามก็แล้วกันยังไม่กล้าไปไปพูดก่อนเดี๋ยวค่อยดูกันในสนามเนาะนะฮะอันนี้คือเรื่องของแพทริค ดอร์กูนะครับ จากเรื่องของดอร์กูครับมาอีกเรื่องนึงที่ผมเกริ่นค้างเอาไว้นะครับนั่นคือ การแก้ปัญหาของ รูเบน อโมริมนะครับการแก้เกมขอจิบกาแฟแป๊บ การแก้ปัญหาของรูเบน อโมริมนะครับ คือตอนนี้เราจะเห็นว่าในหลายๆเกมอโมริมเวลาที่เขาที่เขาต้องเปลี่ยนตัวถามว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วแล้วเปลี่ยนแบบเอ้ยได้ใจแฟนไหมก็โอเค ก็ปรับเลยปรับเร็ว มีเกมที่ปรับและประสบความสำเร็จก็มี ปรับเปลี่ยนปรับแก้มาสู้เกมกระเตื้องขึ้นแต่ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่อาจจะ อาจจะเป็นข้อสงสัยหน่อยผมนะผมไม่รู้ว่ามีใครสงสัยเหมือนผมอ่ะคือ เวลาที่ต้องปรับสู้เอาอย่างเกมล่าสุดก็ได้ที่ต้องปรับสู้กับไบรตันหรือหลายๆเกมครับที่ผ่านมาเวลาต้องไปปรับสู้และต้องเดินหน้าสู้เดินหน้าใส่อโมริมยังเลือกที่จะอยู่ในระบบเดิมคือ สาม สี่ สาม ถามว่าผิดไหมไม่ผิดครับเพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในระบบของตัวเองนะครับ เริ่มต้นหรือว่าแผนการของอโมริมในระบบหลังสามผมก็จะพูดเหมือนเดิมว่าผมสนับสนุนและผมไปด้วยกันจนสุดทางอ่ะนะครับไปจนกว่าจะไปกันไม่ไหวซึ่งตอนนี้มันมันยังเรื่องมันยังสั้นอยู่ยังไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกก็พัฒนากันต่อไป แต่สิ่งที่อยากเห็นก็คือว่าเฮ้ย มันอาจจะต้องมีแผน B แผน C ไว้อะ คือผมกำลังสงสัยว่า หลายๆเกมบางครั้งไม่น่าเก็บหลังไว้เหลือจนถึงสามคนนะครับถ้าต้องการแบบต้องการจัดๆเลยนะต้องการแบบ ต้องการบุกถล่มบุกแหลกหรือว่าจะลุยแหลกเพื่อจะเอาประตูตีเสมออะไรก็แล้วแต่ เราจะเห็นว่าต่อให้บุกก็ตาม แต่ข้างหลังจะกองอยู่สามคน กองหลังยังกองอยู่สามคน อืมผมแอบติดตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันว่า มันไม่ค่อย work อ่ะ คือพอหลังไปกองอยู่สามคนคืออาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนกองหลังเปลี่ยนเซนเตอร์เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะเปลี่ยนตรงตามตำแหน่ง ผมรู้สึกว่ามันถอดกองหลังออกคนหนึ่งได้อ่ะ คือเขากองหลังเขายังกองอยู่สามคนก็จริงแต่ว่าเขาจะดันกองหลังสูงขึ้นอย่างเช่น ถ้าสมมติหลังเป็นกลางคือแม็กควาย หน้าคือเอ่อขวาคือเดอ ลิกซ้ายคือมาร์ติเนส ใช่เขาก็จะไม่กองครบสามคนข้างหลังเขาก็จะดันมาร์ติเนสมาร์ติเนสขึ้นมามาร์ติเนสก็ค่อยๆจะดันขึ้นมาเล่นพื้นที่ half space แล้วก็ดัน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 ขึ้นมาขึ้นมาเล่นร่วม มันเกมที่มันสำเร็จมันก็มีแต่เกมไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะ ผมก็เลยแอบสงสัยว่าเฮ้ยถ้ามันถึงขั้นนั้นเนี่ยหลังสามคนเนี้ย เอาออกคนหนึ่งได้ไหม สมมุติว่าเล่นไปจนแบบกูจะเอาจะเอาละ เอามาร์ติเนสออกได้ไหมหรือ ถ้าถ้าจะแลกจริงเอาเดอ ลิกออกได้ไหม เอาคนขวาหรือคนซ้ายออก แล้วเติมเอาหน้าลงไปหนึ่งคนอันนี้คืออีก option หนึ่งนะเติมเอาหน้าลงไปถมอีกคนคือ อย่างเกมล่าสุดแบบ เอาฮอยลุนลงแทนเซิร์กซี่ผมก็ยังทำไมไม่เอาหลังออกแล้วก็เติมหน้าลงไปลุยเลยวะอะไรแบบนี้เนาะนะครับ คือมันมันจังหวะมันต้องแลกอ่ะก็เปลี่ยนปรับมาเป็นปรับมาเป็นหลังสี่ว่าง่ายเซนเตอร์เหลือสองคนน่ะนะครับมันก็กลับมาเป็นสูตรเนี้ย format เนี้ย คือหรือ เอามิดฟิลด์ที่เป็นมิดฟิลด์แท้ๆลงมาคนนึงเพื่อให้มันมีกลางเพิ่มมากขึ้นที่เป็นกลางธรรมชาติแล้วก็เหลือหลังไว้สองเหลือเซนเตอร์ไปเป็นสองคนเหมือนเดิมไง มันก็มันก็ได้เหมือนเดิมมันแค่หมุนหมุนตัวผู้เล่นนิดหน่อยอะ แต่แทนที่จะไปคาเป็นเซนเตอร์สามคนที่เป็นกองหลังทั้งสามคนก็ ก็ถอดหลังออกคนหนึ่งตัวซ้ายหรือตัวขวาก็ได้แล้วก็เอาคนที่เป็นโฉมเกมรุกมากขึ้นเอามิดฟิลด์อย่างเอริกเซนลงมาหรือจะเอ่อเอาหน้าลงไปแลกเลยเป็นหน้าถมลงไปเล่นคู่กันเพื่อ เหตุผลคือเพื่อจะเอาประตูเพื่อจะตีเสมอหรือเพื่อจะพลิกชนะอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไม่เห็นหมากนี้ไม้ตายนี้จากรูเบนอโมริมก็เลยแอบ หลังจากนี้แบบ อยากเห็นนะอยากเห็นว่า อโมริมไม่ไม่ติดกับที่ต้องจบด้วยสาม สี่ สาม ตลอดไปอ่ะเพราะมันมันกลายเป็นมันติดสลักและมันไม่มีแผน บี ซี ที่จะแบบเอ้ย ปรับมิติของเกมได้อะอะไรอย่างนั้นนะครับก็อาจจะติดเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็ที่เหลือก็ยอมรับสภาพทั้งหมดครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไรไปไปมากกว่านี้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวก็อะไรก็ว่าไปก็ตามเรื่องตามราวไปนะฮะกลางสัปดาห์นี้นะครับแมนยูลงเล่นเกมยูโรปาลีกเจอกับเรนเจอร์สนะครับเดี๋ยวเราตามเชียร์กันต่อในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับเตะคู่ตีสามเนาะนะครับทุกคนมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ